ดูดิมันได้ไหมพี่
ได้ปะ
มองเห็นหมดปะ
เห็นหมด
แล้วมือเขาอะ เอาเริ่มเลยลูก
มือมันต้องเห็นเดี๋ยวมือมันต้องเห็นก็ได้ครับ
กดเลยไหมครับ
ใช่ไหมกดเลยเดี๋ยวไม่มันเป็นไลฟ์สด
ได้ กดเลยครับ เดี๋ยวผมกดหน้าอิงก่อนเลย
อ้าว
เอาแค่อะไรบ้างไอ้ระหว่างอะไรบ้างพี่บุญ
เย็นที่
ศึกระหว่างเลเจนด์ดาบกับสตาร์แจ็คไนท์ครับผม
อืม
อ้าวบุญเป็นคนพาก
เออพอยิงชุบ
มีพากประจูด้วย
พอยิงชุบฝ่ายเริ่มก่อนชนะเป็นคู่เริ่มก่อน
ข้างในมีบัตรไฟก็มีหมุน
พี่ตัวสูงพี่บังไฟอ่ะพี่ต้องมาอยู่มุมนี้ลูก
ผมย้ายอยู่ที่อื่น
เออคู่ปรับเก่ามาเจอกันนะคะ
ดูเด็กด้วยทำอะไรดูเด็กด้วย
ไปดาวไปเจ็บเล่มก็ฟาดฟาดไป
ไม่มี
ไม่มีดาวเงี้ยเหรอ
วันนี้ฝั่งกม8มาถล่มเด็กบดินทร์2อีกแล้ว
ผมอุบิเหตุแล้ว
โซโลที่ตามหาดาว
ผมอุบิเหตุ
เครียดเลยว่ะ ใช่เหรอ
รอบนี้ใครชนะนี่มีผลทางการชิงตั๋วนะคะ
ดาบฝ่ายเริ่มก่อนครับจังหวะนี้โจกัสหนึ่งใบเหมือนจะมั่นใจมาก
ก็คนละเด็กอยู่ดีครับที่ผมลงวันชิงตั๋ว ผ่านเลย
มันจะสะเทือนใจถึงวันชิงตั๋วนะคะ
ทำอะไรได้ครับ ตีเกินหมื่นบวกตัว20,000ใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วก็เมื่อตีทำลาย monster หนึ่งใบ
ต้องมีดาบสี่เล่มก่อนปะ
ใช่แล้วโอเค attack phase ตี
มาเลย
เอาอะ
โซโลข้ามดาบ
เออ
ดาบเดียวดาบเล็ก
ดาบ
กักเลวันทีไว้ก่อนกักเลวันทีไว้ก่อน
โอเค
นี่มันมีเขาถือมีดสั้น
ถือนานๆหนัก
ทำอะไรไหม
โอเคได้7สูงมากกว่าชัดจั่ว
กูรอดละ
ตีสี่
แล้วเหมือนจากไหนเขาจะขึ้นแล้วจังหวะนี้
ทำอะไรไหม
แจ็คแนวขึ้นแล้วแจ็คแนวขึ้นแล้ว
ซีวิ่ง
วันนี้สตาร์แจ็คไนท์เขาจะทำยังไง
2-1เก่ง2-1เก่งบอกเลยเชิญ
ตอนไหน
เข้าโซ่
ใจหนึ่งเกต
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ไล่ทำอะไรไหม
ทิ้งดราก้อนอาร์หนึ่งใบจั่วการ์ดสองใบ
อุ้ยแจ็คไนท์รัวๆเลย
ทำอะไรไหม
เชื่อการ์ดสเทของดี
ขอไหนนะ
เข้าโซ่ มีขัดเวท
ทำอะไรไหม
เข้าโซ่
ไม่คอสเดี๋ยวแม่งบวกโตด
ตีไม่ฮิตได้บน
ตอนท่านแฝด ได้ครับ
ไม่มีอะไรอันตราย
สามขีกลางครับ
สามที่กลาง
ใช่ครับ
5 3ไม่ใช่4 3ที่กลางเริ่ม7
สองขีกลางครับ
5
ไล่ทำอะไรไหม
ไม่
จวนหนึ่งก่อนสแตนแจ็คสามขีกลาง
2
รอบ
หนันนี้
เอาอะไรไหมสแตน สามคีกลาง
นี่ไง
มีดิ
แล้วก็โดน
เกม
เฮ้ย
ซับเล่นนะ
เร็วเกมเร็ว
แล้วก็
อ้าวเกมเร็ว
จบไปแล้วครับเกมแรก
จบแล้วเกมแรก
จบ
ภายในเวลาไม่ถึง3 นาที
OTK ใส่กันแล้วทีเดียวจังหวะนี้
ตอนตาสองจะได้ขอเริ่มหลัง
อ๋อ
เออเขาเรียกกลยุทธ์
กลยุทธ์
ไม่
กลยุทธ์วัดเด็กฝั่งตรงข้าม
แต่สามก็คงไม่ทันแล้วแหละไอ้เหี้ย
เริ่มก่อนเริ่มหลัง
เริ่มหลัง
ขอเปลี่ยนไซด์บอร์ดก่อน
เจอครับ
เอาว่ะเขามี sideboard ว่ะแต่เขาไม่
เออ
ไม่ได้เตรียมไง ไม่มี
ไอ้เหี้ย ไอ้มู่ไม่มาถ้าไอ้มู่มาจะน่าจะเอาอะไรเทมาไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนฟาดโดน
แม่งเลิกเรียนช้าไอ้เหี้ย
เปลี่ยนสี่ใบ
เรียนไกลเรียนช้าเรียนไกลเรียนช้าจบแล้ว
เออเรียนไกลไอ้สัตว์ งอแงงอแง เออขี่ยานวันวันๆขี่ไอ้เหี้ย วันวันมีแต่ขี่ยานไอ้สัตว์
วันๆขี่เนปจูนไม่เด่นเนปจูนพังไปแล้ว
คิดแป๊บ
ใส่สีไม่ขึ้นใส่สีไม่เคยขึ้นในขี่ยานอะเรือดำน้ำ
เปลี่ยนหนึ่งใบละ
แต่ดีนะที่ขี่ยานมันเป็น station ไม่งั้นมันโดน overturn
ไม่มีใครเอาอะไรเทมาเลยเหรอ
เนี่ย
เหลือสองใบ
เขาไม่เอาอะไรเทมาวะ
เบื่อ
ไม่ได้ห้ามนี่
เบื่อเด็ก
อะไรวะ
ไม่พวกเราเตรียมกันเพราะว่าไม่เอา meta เบื่อ
ใช่
อะไรวะ
เบื่อแล้ว
แม่ผมก็เลยเทลงไปแล้วถ้าเขาไม่ no more meta
อ่ะนี่ no more meta เหรอ
เอาชีมตีกัน
เหรอ
ใช่ตกลงกันเองว่าไม่อยากเล่น meta ก็เลยไม่เล่น
อะไรวะไร้สาระวะไอ้เหี้ย
อ้าวลองเจอป่ะครับ
ไอ้เหี้ย
แล้วก็เล่นเอามิลอดแล้วก็ลงบัตร
ชัยชนะเราไม่เกี่ยงไอ้สัตว์
เออชนะก็คือชนะไม่ต้าไม่ต้าสำคัญ
ชนะก็คือชนะไอ้เหี้ย meta คือ meta ดิ
เอ้ย
ผมชอบเหมือนกันครับเจอ meta ครับ Meta Slayer ครับ
เฮ้ย เรือไม่เหลี่ยมเรือไม่เป็น station ฝั่ง
เริ่มอ่ะ
ใช่
มันทำหน้าผม
ไม่ขัดบัตรแทนขัดแน่ขัดรีลี
เขาออฟรีฟอนเมนต์ เขาออฟรีฟอนเมนต์
เริ่มก่อนเริ่มหลัง มึงเริ่มหลังใช่ไหม
ฆ่าเด็กหมดเลยอ่ะ5 คน
หลอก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 เริ่มมาเลย มามามา
เรียกอะไรนะเมื่อกี้เรียกของเธอเหรอ
เกมเร็วเกมเร็วเกมเร็วเนี่ยแต่ตอนนี้กู หลุดในวันทีละตกนี้เลย ยัง
ไม่เป็นไร
ทางผู้เล่นน่าอยากเกมเร็วกว่านี้
มันก็มีอะไรเทไม่ใช่วะ
รอกระตุ้น battle ดีกว่าเมื่อไหร่จะ
ใช่
battle เนี่ยคนเล่นตั้ง6 คนขึ้นไปเนี่ย ใช่ไหมยากนะ แต่น่าจะเติมมา
ต้องให้คนมาเล่นบ่อย
ตัด
แล้วเล่นเมื่อกี้มึงเอาด้วยไอเทมขึ้นมา
ทำอะไรไหม โอเวอร์ไซส์
โอ้มึงโกรธ
จั่วไม่ขึ้นเหรอ
จั่วครับ จั่วครับแต่ว่าหน้าสับเยอะเกินไป
ไม่จ่ายคอครับ มาที่คอ
จั่วอย่างเงี้ย
งั้นก็ต้องจัดเด็กใหม่
สกิลคนนี้จนหนึ่ง
ยังไม่จะเสียอะไรมา แต่รอบนี้น่าจะเสียแล้วล่ะรู้แล้ว
แล้วทำไมไม่เอาเด็กนี่ไปลง
เขาว่าเธอ ได้ขอโซทิ้งทำอะไรไหม
เตรียมกันแล้วว่าไม่ลงเมตา
สอง
เพราะว่าเราจะไปปล่อยของกันอาทิตย์หน้า
การสองใบ
เราจะไปปล่อยแสงกัน แต่พรุ่งนี้ผมก็แข่ง
ลงคนใหม่
ที่ไหน
ปั๊บ
บัดดี้
ลองฟัง
ลับบี้
มีคนใหม่แล้วก็ มีคนเก่า
บัดดี้เหรอ
ทิ้งคนเก่าเอาคนใหม่
บัดดี้ครับว่าแข่งตั๋ว
ทำอะไรไหม
อ๋อ แต่ว่าอาทิตย์หน้าไม่มีใครจัดใช่ไหม
ขอเถอะ
อาทิตย์หน้าไม่มีครับ
ถ้าไม่มีที่ร้านจัดนะ
ตัดเลือด สามคีกลาง
ไม่ใช่อาทิตย์นี้นะอาทิตย์หน้านะ
ตีนิดไลหนึ่งมอนเตอร์
ชิงตั๋วแวนกับ
ผ่านละ
บัดดี้นะ
แวนเดือดไอ้เหี้ย
ตั๋วแวนกับบัดดี้
เท่าไหร่
เสาร์หน้านะ
เดี๋ยวบอกให้
ชาร์จไปนี้ใช่ไหม
แต่มีค่าสมัครนะลูก น่าจะไม่เกิน100หรอกแต่ทุกคนก็ได้ของอ่ะ
เกินไอ้เหี้ยเอาไป เอาไป
เป็นไร
นี่อาราไบวอสวย
เราก็กระตุ้นทุกอย่าง
อ่ะสวยอาราไบ เก่งอ่ะเห็นธุรกิจก็เอาเก่ง
โซโลไหนโซโลดาบหายอ่ะ
คิดปั๊บ
ใส่มาสองยังมือบักอ่ะ
อ่ะมาแล้ว ไปจ่ายคอคอใช่ไหม ทำ โอเวอร์เทิร์น คิดปั๊บขออะไรดี
เที่ยง
ตัวนี้อะไรวะตัวนี้เพิ่ม
อ่านี่เอฟเฟกต์ป่ะ
เนี่ย
อ่านี่เอฟเฟกต์
อันเนี้ย
นั่นเปิดแฟลช
เราเปิดได้ปะ ตอนนี้ได้ปะลองดิ เออมันดูดีกว่า ได้ปะล่ะ
ออร่าเจิดจรัส
ปล่อยเขาไล่ลำนะ
ถ้าผมลำสนุกเลย
เออ
ตื่นตา
รอตั้งรับอย่างเดียวดูท่า
โซโลเลิกดาบ
พวก มาจากไหนเนี่ย
เข้าช็อปเข้าช็อป
เมกาอาดีเหรอมีเอสอาร์ดี ใครมีตัวนี้บ้างเนี่ย เมกา
แล้วสี่
ไหน
คอร์
เลยดังเนี่ย
จ่ายคอร์ส
ถึก
ทำไมไม่เอาบอลธรรมดาดราก้อนธรรมดา เอ้า ดราก้อนธรรมดาเก่งกว่าดาเมจ
ได้
เราบอกไว้ตั้งดราก้อนธรรมดามา
ทำอะไรได้
เคาน์เตอร์ถ้าในเทอร์นี้ตีสามรอบหรือมากกว่า
เนี่ยคุณคิดดูนะ คิดดูนะ
ลงการ์ดหนึ่งใบแล้วถ้าไลฟ์เปอร์เซ็นต์ต่ำลุกด้วย
ไอ้โม่เนี่ย เนี่ย ตี
แล้วก็มีเนี่ย
ไปนอน
มันอันเก่าหรือว่า
อันเก่ามันก็เก่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันประหยัดเกรดเพราะกูเอาเกรดมาลองไง
ได้ไป
เกรดเดียว
ตายอยาก
เนี่ยแล้วก็ลงนี่ไหมลงนี่ตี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 ปู้ เดี๋ยวไปนอนโดนจากหลุมเอาไปมือ
ท่าใหญ่แล้ว
เป็นไงดีเกรดนี่อะไรข้ามมาได้ทิ้งด้วย ปู้ ครอบกันยุย
ตีกลางสกิล
เสียงการ์ดเลย วันป๊อปปี้
อ่า
แล้วก็
เหลือ11
เวสเซนไง เวสเซนไงต้องกินเนี่ย
ว่า
ตีกลาง
เพราะว่า
เหลือ10
สกิล ทิ้งสองใบ
ใส่หนึ่ง
บอกราคาแล้วไม่ใช่เหรอ ราคายังไม่นิ่งเลย
อืม
จำก็หลักพันอ่ะพันสองพันอ่ะ
กลาง
เหลือ8อ่ะหลังจบ Attack Phase นี้
มันมีราคาบอกแล้วนี่
เคาน์เตอร์จบ Attack Phase ครับ
โอ้ ซี่ เคาน์เตอร์
บอกมาแล้วตอนเริ่มตอนที่ราคา8,000
ผ่านไหม
บอกมาแล้ว คุณบาท 7,000
รอ
เอสเมน 9,500 9,000 ไปกันหมดเลยเหรอ
ไม่ชาร์จ
Happy birthday ด้วย Happy birthday Happy birthday ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว200ครับผม
ชาร์จเดี๋ยว
อุ่นใจ
ทำอะไรไหม
อีกครั้ง
ลด1เกต เห็นมันลดจน
เป็น ว่าแต่เป็นไอ้นี่
แบทเทิลครับ 9,000 ตี
ดีหาไม่ตาย
4ขีด
พี่น้ำ
หาไม่ตาย
อันนี้คือนั่นนะเนี่ย
ชาร์จ
ผมไม่ออก ไอ้โย
พี่น้ำ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ขอดูใบอีกรอบได้ปะ
ไปไหมนะ เดี๋ยวกูเดินไป
ขีดกลาง
เข้าหลังบ้าน
เข้าหลังบ้านไปละ
ไปไว้
เคาน์เตอร์
แต่ถ้าเดินเข้าหน้าบ้านพีเคนะเพราะกูเดินกลับได้ เดินไกลไม่เหงาไอ้เหี้ย
ใจไหนเก3ขีดกลาง
รอแล้วเนี่ย
แต่ว่ามันเหงาอยากเล่นบัดดี้
แต่ กูไม่ไป
รอแล้วเนี่ย
ไม่
เนี่ยเล่นบัดดี้แล้วผมอยากเล่น
เราต้องเข้าจากมือ
อย่าไปดูของอย่าไปดูแบรนด์ญี่ปุ่น
ของ
เฮลคอ
เออแบรนด์ญี่ปุ่นไอ้
ไม่จ่ายคอร์ส
ไบมีทุกอย่าง
ทำอะไรไหม
ไอ้ไบแม่งเจ้าสวย
9,000 4ขีดกลาง
เจ้าสวยบัดดี้
อ่าเจ๊
บัดดี้ก็มี
สัตว์เล่นดีหนึ่งเมื่อกี้ตาเมื่อกี้เกือบชนะแล้ว
ไม่ขายใช่ไหม
ถ้ามันขาย
เอง
บัดดี้ไง
ปิดชิป